เข้าตามาซาทาดะอิชิอิจริงๆก่อนประกาศรายชื่อช้างศึกทีมชาติไทยล่ะครับดาวดังนักเตะทีมชาติไทยหลายคนโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดล่าสุดธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรโชว์ฟอร์มให้เห็นเต็มตายิงไกลแบบตีนระเบิดบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างสุดสวยขณะที่เบนจามินเจมส์เดวิสครับมาได้เวลาพอดิบพอดีลากเลื้อยกระชากมุมแคบแล้วกดตูมเดียวหายขณะที่หนึ่งเดียวจากอาเซียนที่ยังลุ้นไปฟุตบอลโลกในปี 2026 อย่างอินโดจัดหนักจัดเต็มทีมโคตรโหดเรียกนักเตะยุโรปมาเพียบเพราะประกาศรายชื่อเรียบร้อยและเช่นเดียวกันมีข่าวลือบุรีรัมย์เตรียมดึงตัวทีมชาติอินโดเข้าร่วมทีมเฮ้ยเป็นไปได้หรือนี่ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยกันแล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาผมบอกได้เลยครับว่าไม่ผิดหวังจริงๆที่ดูบอลไทยเพราะว่านักเตะคนที่จะติดทีมชาติเนี่ยโอ้โหเหมือนมีพลังแฝงอะทุกคนคือเพราะว่าอิชิอิเขาจะประกาศวันอังคารนี้แล้วนะฮะซึ่งนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งเล่นดีโชว์ฟอร์มใครจะไปรู้ล่ะครับว่าจะถูกเรียกหรือว่าไม่ถูกเรียกหนึ่งเดียวที่จะการันตีได้เลยนั่นก็คือการโชว์ฟอร์มในวินาทีสุดท้ายซึ่งมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเขาก็ตะเวนดูฟอร์มนักเตะของทีมชาติไทยเนี่ยแทบจะทุกสนามอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าตาสุดๆหลายคนมากๆเลยนะครับผมก็พูดตลอดนะครับพ่อตุ๊กก็ไปดูฟอร์มเจ้าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมาเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยตอนนี้ร่างกายดีแล้วตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับทั้งโชว์ฟอร์มครองบอลในแดนกลางเปิดบอลตอนนี้มีมิติมากๆในการปั้นเกมนะครับคือต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูลองไปดูไฮไลท์นะครับที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดแล้วอิชิอิเพิ่งจะไปดูล่าสุดโอ้โหจัดการยิงไกลแบบโคตรสวยทุกคนคือต้องยอมรับจริงๆว่าตอนนี้เนี่ยครบเครื่องนะครับอ่ะแต่ว่าจะเรียกหรือไม่เรียกเดี๋ยวรอลุ้นกันแต่ผมว่าถ้าอิชิอิไปดูล่าสุดอย่างเงี้ยเราเล่นดีขนาดเนี้ยยังไงก็ไม่รอดยังไงก็มาอีกคนนึงครับโอ้ต้องบอกเลยครับว่ามาถูกที่ถูกทางถูกเวลาครับนั่นคือเบนจามินเจมส์เดวิสครับคือจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีเงียบไปบางช่วงนะครับอุทัยก็อาจจะแบบเฮ้ยแป้วๆไปบ้างนะฮะเป๋ๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ครับบอกได้เลยว่าถูกที่ถูกทางครับกระชากมามุมแคบแล้วเจ้าตัวเนี่ยเลือกได้ดีครับแล้วก็ทำประตูได้นี่คืออีกหนึ่งคนครับที่หมายมั่นปั้นมือกันว่าเฮ้ยน่าจะเป็นอนาคตของช้างศึกของเราเนี่ยอยากจะให้โชว์ฟอร์มต่อเนื่องนะไม่อยากจะให้เป๋เหมือนก่อนหน้านี้นะคืออยู่ที่ไหนแล้วทำผลงานได้ดีก็ต้องยาวๆไป นอกเหนือจาก2คนนี้เนี่ยคนอื่นๆก็ฟอร์มดีนะอ่ะอย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเงี้ยอยู่ในข่ายอยู่แล้วล่าสุดยิงในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์อย่างเมืองทองเงี้ยโอ้โหทำประตูได้โอ้ต้องยอมรับเลยครับว่าแต่ละคนนี้ผลงานดีมากนะฮะรวมไปถึงธีรศักดิ์เผยพิมายก่อนหน้านี้ก็ยิงนะครับสุพนัทเหมือนตาเงี้ยเล่นใน ACL โอ้ต้องบอกว่าทุกคนอยู่ในช่วงฟอร์มพีคผมว่าทีมชาติครั้งนี้น่าจะสนุกและน่าจะยิงกันตีนแตกเจอกับศรีลังกานะน่าจะมันมากๆนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆก็มีหลายคนที่อยู่ในข่ายนะแต่ผมว่าลุ้นยากเหมือนกันนะถ้าหากว่าจะเรียกมาหมดมันคงไม่ได้ไงแต่ประตูเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นบุญเกียรติวงศาแจ่มกำพลเงี้ยนะฮะคือโอ้โหเรียกได้ว่าตัดสินใจลำบากแต่ว่าโอเคละปฏิวัติก็ยืนหนึ่งแต่ก็มีจังหวะผิดพลาดให้เห็นเยอะไงนะฮะอันนี้ต้องลุ้นกันผมว่าคราวนี้ในการประกาศชื่อทีมชาติลุ้นที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นทั้งชุดใหญ่แล้วมันก็จะเป็นทั้งชุดใหม่แล้วมันก็จะเป็นทั้งชุดแห่งอนาคตโอ้อะก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันว่าจะมีใครบ้างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยข่าวที่มันออกมาอีกข่าวหนึ่งหนึ่งเดียวเลยที่ชาติอาเซียนยังได้ลุ้นฟุตบอลโลกก็คืออินโดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือก่อนนะประการหลังทีมชาติอินโดนีเซียตกเป็นข่าวที่บุรีรัมย์สนใจแต่ฟังหูไว้หูเพราะนี่คือข่าวลือเฉยๆเพราะว่าสื่อนี้เนี่ยเคยลงเรื่องของโกอุ้มธีรทรมาก่อนแล้วนะครับในการใส่ชุดโปซิบันดุง ไม่รู้แหละว่าติดต่อมาจริงหรือไม่จริงแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ย้ายไงนะฮะซึ่งสื่ออินโดเนี่ยเขารายงานนะครับว่าริกกี้ริดโดเนี่ยประกันหลังทีมชาติอินโดอาจจะมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ไหมนะครับอายุก็น้อย 23 ปีส่วนสูงเนี่ย183 เซนติเมตรตอนนี้ค้าแข้งอยู่เปอร์ซิจ้านะครับในจาการ์ตา ผลงานดีนะก็ติดทีมชาติอินโดตั้งแต่ 19 22 23อะครับแต่ลีกบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าให้โอกาสอาเซียนเยอะมากนะ ชาติอาเซียนเนี่ยไม่ค่อยให้โอกาสนักเตะไทยเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากอยู่บ้านเราไงนะอ่ะแต่ขณะเดียวกันครับนักเตะที่ประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในยุคใหม่ของแพทริกไครเวิร์ตเนี่ยบอกเลยครับว่าโหดโหดทั้งนั้นแหละครับเรามาไล่เลียงดูเลยนะครับตัวต่างชาตินี่อย่างมาเทนส์แพรประตูเงี้ย FC Dallas มานะครับแล้วก็เป็น JEZ จากเวเนเซียนะครับจัสตินฮุบเนอร์ก็มามิลส์ฮีเกอร์จากทเวนเต้คาเวนเวอร์ดองนะฮะแซนดี้วอลจากเอฟมารินอสเงี้ยฮะแพตตินาม่ายังมานะเควินดิกส์อ๋อยังมีชื่ออยู่แต่เหมือนเจ็บหรือเปล่านะปัตมาอาฮานนะครับอันนี้ก็มาจากบ้านเรานะเป็นหนึ่งเดียวเลยมั้งที่มาจากเมืองไทยเนี่ยนะครับปัตมาอาฮานแล้วก็คอดี้อามัด นะครับแล้วก็ริกกี้ริดโดอ้าวติดมาด้วยนะครับริกกี้ริดโดเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นาธานจูอาออนนะครับจากสวอนซี มาเซลิโอ เฟอร์ดินานด์จากออกฟอร์ดโอ้โหมาครบอะแล้วก็เป็นอีวานเจนเนอร์ไรเดอร์ทอมเฮโอรัตมานโกเอนนะครับโอ้โหมาแบบเต็มทีมมากโอเล่โรเมนี่สเตา โอ้เรียกได้ว่าได้เสียนะครับสำหรับอินโดนีเซียอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ ทีมชาติอินโดนีเซียแล้วกันว่าจะไปฟุตบอลโลกได้หรือเปล่าถ้าไปได้นี่บอกได้เลยว่าอาเซียนแตกมาต่อกันที่ข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยล่ะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะมีบทสรุปออกมาแล้วก็จะได้เห็นทิศทางนะครับว่าเฮ้ยฟุตบอลบ้านเราฟุตบอลไทยเนี่ยหลังจากนี้จะเดินกันยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตังก็ไม่ได้มีที่สำคัญยังเป็นหนี้อีกหลายร้อยล้านนะครับเพราะว่านายกสมาคมคนเก่าเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีการจัดการนะครับแล้วก็ส่งต่อมายังถึง นายกสมาคมคนปัจจุบันก็คือมาดามแป้งนะครับคือจริงๆมันก็มาเป็นทอดๆเป็นทอดๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลายคนคงจะเห็นไทม์ไลน์แล้วล่ะครับว่าคนที่รับผิดชอบก็คงจะต้องเป็นมาดามแป้งนั่นเองคือล่าสุดเนี่ยบังยีวรวีมกุดีนะครับก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับที่ทางสมาคมครับแพ้คดีให้กับบริษัทสยามสปอร์ตจนต้องชดใช้หนี้360 ล้านซึ่งทางสยามสปอร์ตก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรผิดใจกับมาดามแป้งอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ต้องใช้อ่ะเพราะว่ามันเป็นผลมาจากก่อนหน้านี้นะครับคือล่าสุดเลยเนี่ยไปเห็นนะครับโพสต์ของคุณวรวีเนี่ยก็ได้โพสต์ไว้ว่าผมยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่และยินดีที่จะมอบหลักฐานเอกสารที่สำคัญในการฟ้องสมาคมฟุตบอลยุคนะครับคุณสมยศกรณีทำสัญญาที่มีความเป็นเท็จเอื้อประโยชน์ทำให้สมาคมและสโมสรสมาชิกเสียหายอย่างมากซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างมากที่เงินรายได้และสิทธิประโยชน์โดยเฉพาะสัญญาการถ่ายทอดสดทำในช่วงที่ผมเป็นนายกสมาคมบางยีก็ว่างี้ตอนที่เขาทำเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี59 600 ล้านแล้วก็ปี60เนี่ยถึง63อีก 4,200 ล้านเงินเป็นจำนวนมหาศาลเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ยังไม่รวมเงินรายได้สิทธิประโยชน์จากสปอนเซอร์ต่างๆอีกหลายร้อยล้านถูกยักย้ายถ่ายเทออกไปรวมถึงการตั้งเงินเดือนให้ตนเองและพรรคพวกอย่างไม่มีความละอายสมาคมคุณแป้งต้องกล้าฟ้องโอ้โห โพสต์มาแบบนี้ก็เดือดแล้วครับเขาก็บอกอีกนะคุณวรวีก็บอกว่ายินดีช่วยเต็มที่เพื่อประโยชน์ของสมาคมและมวลหมู่สโมสรสมาชิกโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่บ้านเรานะขายขี้หน้ายันไปยังอาเซียนเอเชียต่างๆเขารู้กันหมดอะนะครับอย่างอาเซียนฟุตบอลเนี่ยนะครับเขาก็เอาไปลงว่าคุณต้องชดใช้สยามสปอร์ตถึง10 ล้านเปอร์เหรียญน่ะเหตุผลเพราะว่าคุณเนี่ยนะครับถูกตัดสินจากศาลนะแล้วก็แพ้แล้วก็บวกกับเรื่องของดอกเบี้ยด้วยคุณจะต้องชดใช้เพราะไปยกเลิกสัญญาในการถ่ายทอดสดของสยามสปอร์ตแต่ก็ลง detail ไว้เหมือนกันนะว่าเพราะว่าสยามสปอร์ตเนี่ยได้ไปถึง 15% นะแต่ตอนนั้นสมาคมได้ถึง 5% คือก็ต้องบอกนะครับพอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันก็เอ๊ะกันทุกคนแหละครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการยกเลิกสัญญาตามที่ศาลตัดสินมาเนี่ยด้วยความที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยมันก็เป็นบทสรุปมาอย่างเงี้ยตามศาลสรุปนะครับซึ่งล่าสุดมาดามเตรียมสรุปแนวทางนะครับหลังศาลตัดสินเนี่ยเอาไงกันแน่นะครับแล้วก็จะมีการแถลงข่าวสรุปผลงาน1ปีด้วยนั่นก็คือเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะแต่แปลกใจนิดนึงอะว่าตอนนี้เนี่ยจะ แถลงในวันที่11มีนาคมบ่าย2นะครับที่ทำการสมาคมแต่ต้องยอมรับนิดนึงว่าวันนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศนะครับประกาศเรื่องของรายชื่อนักเตะมันจะทับซ้อนกันหรือเปล่าแล้วมันจะแย่งข่าวกันหรือเปล่าตรงนี้ก็มีผู้สื่อข่าวหลายท่านก็สับสนพอสมควรเหมือนกันนะว่ามันเฮ้ยเอาข่าวไหนกันดีข่าวใหญ่เพราะว่าข่าวใหญ่มันน่าจะเลี่ยงกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามาดามจะมีการขยับวันหรือว่าประกาศรายชื่อวันอื่นไหมอันนี้ต้องติดตามนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ